สี่ กิมิละเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระกิมิละเถระ พระกิมิละเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า สี่สิบสอง เมื่อพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากกุสันทะ ผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของพราหมณ์ทรงอยู่จบพรหมจรรย์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ข้าพเจ้าถือเอาพวงมาลัยดอกสนไปให้ช่างทำมณฑปสถูป สี่สิบสาม ข้าพเจ้าไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้วิมานชั้นสูงสุด รุ่งเรือง ล่วงเทวดาเหล่าอื่น นี้เป็นผลแห่งบุญกรรม สี่สิบสี่ ข้าพเจ้าเมื่อจงกรมและยืนอยู่ในเวลากลางวัน หรือกลางคืนก็ตาม ก็มีดอกสนมุงบัง นี้เป็นผลแห่งบุญกรรม สี่สิบห้า ในกัปนี้เองข้าพเจ้าได้บูชาพระพุทธเจ้าไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า สี่สิบหก กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ สี่สิบเจ็ด การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสาม ข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว สี่สิบแปด คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหกข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระกิมิละเถระได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ กิมิละเถราประธานที่สี่จบ